สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนะครับ เอฟ ซี นะครับของณัฐแทรกเตอร์ทุกท่านครับ วันนี้ณัฐนะครับก็จะพาลูกค้านะครับมาชมสินค้านะครับอีกชิ้นหนึ่งนะครับที่เรานำมาวางจำหน่ายนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเทรลเลอร์ลากรถเกี่ยวนะครับ เราจะมีอยู่ สอง รุ่นนะครับสองไซส์ด้วยกันนะครับ ก็จะมีรุ่นนะครับขึ้น ดี ซี เจ็ดสิบ แล้วก็ ดี ซี เก้าสิบห้า นะครับ เดี๋ยวจะมาวัดสเปคของเหล็กนะครับ แล้วก็ ความพิเศษนะครับเหล็กที่เราใช้เนี่ยกี่เส้นนะครับ ความหนาของเหล็กเท่าไหร่นะครับ ราคายังไงนะครับ ส่วน เอฟ ซี นะครับหลายท่านที่ถามเข้ามานะครับในราคาของเทรลเลอร์ของปีที่แล้วที่ราคาอยู่ที่ สี่หมื่น ชุดนั้นไม่มีแล้วนะครับ พอดีว่าเหล็กขึ้นราคานะครับ แล้วก็ลูกค้าท่านใดนะครับที่อยากสั่งประกอบนะครับเทรลเลอร์นะครับเราไม่ได้รับทำนะครับ เรามีตามสเปคแค่ สอง รุ่นเท่านั้นนะครับสองรุ่นก็จะมีความกว้างนะครับอยู่ที่เหมือนกับตัวนี้นะครับ ความกว้างอยู่ที่หนึ่งเมตรเก้าสิบยาวสี่เมตรสามสิบนะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับจะเป็นรุ่นใหญ่ขึ้นมานะครับ ไว้สำหรับขึ้น ดี ซี เก้าสิบสาม นะครับ ความกว้างก็จะเป็น สอง เมตรนะครับ ยาวสี่เมตรห้าสิบนะครับอ่ะเดี๋ยวมาเริ่มต้นจากตัวแรกนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ เรามีอยู่ สอง ราคานะครับ ราคา สี่หมื่นสี่พัน นะครับสำหรับขึ้น ดี ซี นะครับ เจ็ดสิบ จี นะครับ ส่วนราคา สี่หมื่นห้าพัน นะครับสำหรับขึ้นนะครับ ดี ซี นะครับ เก้าสิบสาม นะครับ รถเกี่ยวคูโบต้า ดี ซี เก้าสิบสาม นะครับ ราคานี้นะครับเรารวมจัดส่งให้ฟรี สองร้อย กิโลเมตรแรกนะครับ ถ้าเกินจากนั้นนะครับก็เสียค่าขนส่งนะครับมาดูนะครับระบบนะครับมาดู สเปคคร่าวๆนะครับ <coughs> ตัวนี้ก็มีหลากสีนะครับ หลายสีหลายลายนะครับ ก็จะพาเดินไปชมนะครับ แต่ละตัวมีแกะลายให้พร้อมนะครับ ตัวนี้เราสั่งทำนะครับ เราสั่งผลิตนะครับ เราไม่ได้ประกอบขึ้นมาเองนะครับ เป็นของใหม่มือหนึ่งนะครับ ที่เราสั่งผลิตขึ้นมานะครับ ดูทางด้านหัวนะครับ เสริมดามให้เรียบร้อยนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าตัวตาไก่นี่จะหลุดนะครับ ตัวสลักนะครับ สลักก็อยู่ที่หนึ่งนิ้ว นะครับ นิ้วครึ่งนะครับ ตัวรูสลักนะครับ ตัวเหล็กนะครับ ตัวเหล็ก เหล็กเราจะเป็นเหล็กรางนะครับ เหล็กรางสี่นะครับ เหล็กรางสี่นิ้วนะครับ นี่นะครับสี่นิ้ว ทั้งสี่เส้นนะครับ นี่ครับหนึ่งนะครับ สอง สาม สี่ห้านะครับ ห้าเส้นนะครับ ที่เราเดินยาวเลยนะครับ เดินยาวไปถึงสุดนะครับ ตัวนี้นะครับ ความยาวนะครับ ก็จะอยู่ที่สี่เมตรสามสิบนะครับ เกาะเกาะจากท้ายนะครับ ถึงแผ่นพื้นลายนะครับ นะครับ ปึ๊บนะครับสี่เมตรสามสิบนะครับ คือจากท้ายถึงแผ่นพื้นลายนะนะครับ ถ้าไปถึงหัวนะครับ มาถึงหัวนะครับ ความยาวก็จะอยู่ที่ประมาณ หกเมตรนะครับหกเมตรพอดีนะครับหกเมตรพอดีนะครับ ตัวนี้คือถึงหัวนะครับ สเปคนะครับ โดยรวมนะครับ ตัวนี้บันไดนะครับ ก็ เป็นบันไดแบบพับนะครับ ที่จริงนะครับ แต่ก่อนจะมีอยู่สองแบบนะครับ เดี๋ยวพาเดินมาชม บันไดนะครับ ก็จะเป็นบันไดคู่นะครับ สามารถพับนะครับขึ้นลงได้ไม่ไม่มีตัวเสาบันไดถอดนะครับถ้าเป็นแบบเสาบันไดถอดนะครับบางทีนะครับมันอาจจะหลุดร่วงกลางทางหรือว่าเราลืมมาขึ้นนะครับเวลาเราเลื่อนรถไปมันก็จะหักได้นะครับอันนี้ก็คือ เราเอาวางลงก็สามารถเอารถเกี่ยวขึ้นได้เลยนะครับ ปูลงแบบนี้นะครับ รถ เทรลเลอร์เรานะครับก็สามารถไปประกอบนะครับไป ลากพ่วงนะครับกับรถปิกอัพได้รถไถได้นะครับอ่ะมาดูตรงสเปคของสะพานนะครับ สะพานนะครับ สะพานระยะนะครับของสะพานระยะห่างของสะพานนะครับก็จะอยู่ที่ อ่าแปดสิบเซนนะครับแปดสิบเซนนะครับแปดสิบเซนคือระยะห่างของสะพานนะครับ ส่วนสะพานนะครับความกว้างของสะพานนะครับ จะอยู่ที่สี่สิบห้าเซนนะครับสี่สิบห้าเซนติเมตรนะครับ <coughs> ความยาวของสะพานนะครับ ก็จะอยู่ที่เมตรห้าสิบนะครับก็จะอยู่ที่เมตรห้าสิบหรือหนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรนะครับ เหล็กที่ใช้ทำสะพานนะครับก็จะเป็นเหล็กเหล็กรางนะครับเหล็กรางสามนิ้วนะครับ <coughs> ตรงกลางก็จะเป็นเหล็กฉากนะครับแล้วก็จะปูด้วยเหล็กฉากเวลาขึ้น นะครับ ส่วนด้านข้างนะครับ เราก็ทำซุ้มล้อให้ลูกค้าด้วยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีมาอีกสเปคหนึ่งก็คือ จะเดินนะครับเป็นเหล็กคอกแบบนี้นะครับ เป็นเหล็กคอกแบบนี้มานะครับแล้วแต่ว่าพื้นที่ไหนชอบนะครับก็ราคาก็จะเพิ่มขึ้นไปอีกประมาณพันหนึ่งนะครับตัวนี้นะครับสเปคนี้อยู่ที่ราคา สี่หมื่นสี่พัน บาทนะครับสำหรับขึ้น ดี ซี เจ็ดสิบ ลูกค้าถามว่าบางคนถามว่าเอาของ ดี ซี เจ็ดสิบ นะครับไปขึ้น ดี ซี เก้าสิบสาม ได้ไหมขึ้นไม่ได้นะครับมันติด มันติดซุ้มล้อนะครับมันติด คือสเปคมันมันห่างกันอยู่สิบเซนนะครับมันห่างกันอยู่แค่สิบเซนเท่านั้น ส่วนยางนะครับ เราใช้เป็นยางเปอร์เซ็นต์นะครับตัวนี้จะเป็นยางกระทะขอบสิบห้านะครับ กระทะใหม่นะครับแต่ยางจะเป็นยางเปอร์เซ็นต์นะครับดุมนะครับดุมจะเป็นดุมนะครับ เป็นดุมเป็นดุมอ่าของรถกระบะเป็นดุมล้อหน้าของรถกระบะพวก Toyota Mighty พวกนี้นะครับ ส่วนตัว เพลา เพลาล้อนะครับเราจะใช้เป็นเหล็กฉากนะครับเหล็กฉากประกบกันนะครับเป็นเหล็ก อ่า น่าจะเป็นเหล็กราง เหล็กรางสี่นะครับเหล็กฉากรางสี่นะครับประกบกันนะครับเพื่อ ทำให้มันแข็งนะครับในการรับน้ำหนักนะครับตัวนี้ก็จะรับน้ำหนักได้ประมาณที่สี่ตันนะครับสี่ตันได้นะครับสี่ตันได้นะครับสเปคนี้นะครับตัวนี้ราคาที่ สี่หมื่นสี่พัน บาทนะครับเดี๋ยวพามาดูสีนะครับส่วนคอนะครับ เราดามเสริมพิเศษนะครับ ดามข้างนะครับ อ่าตัวนี้ก็จะมีที่แยกนะครับ ตัวหูไว้สำหรับแยกยึดนะครับ ตัวคอนี่ก็เสริมมาเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้นะครับ เสริมมาให้เรียบร้อยนะครับทำเป็นทรงตัว A นะครับ หนานะครับ เหล็กหนานะครับ ช่วงนี้เหล็กแพงครับ ราคามันก็สูงหน่อยนะครับ บางคนไปดูคลิปนะครับ ของปีที่แล้ว สองปีที่แล้วที่นัดเอาเข้ามาวางจำหน่าย ช่วงนั้นก็เหล็กราคาราคาเหล็กมันก็ไม่ได้แพงถึงขนาดนี้นะครับ ช่วงนี้ราคามันก็แพง ส่วนลูกค้าท่านใดที่อยากติดไฟนะครับ ไฟท้ายนะครับ ไฟใส่ท้ายด้วยนะครับ ก็จะมีค่าเดินไฟต้องหัก และหลาย ๆ ท่านนะครับ ถามมาดีมากเทรลเลอร์แบบนี้นะครับ เทรลเลอร์แบบนี้มีทะเบียนไหมนะครับ มันเป็นเทรลเลอร์เกษตรครับลูกค้านะครับ ไม่มีทะเบียนนะครับ ถามว่าลากได้ยังไงนะครับ ก็จ่ายเงินเอาพี่น้องนะครับ เสียค่าปรับเอาครั้งละประมาณ สองร้อย สามร้อย นะครับ ก็ใบสั่งครั้งหนึ่งก็ใช้ได้ประมาณ เจ็ด วัน อันนี้คือข้อแนะนำนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ ก็สามารถโทรติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่ง นะครับ อีกหนึ่งเบอร์โทรก็ ศูนย์ หก สาม สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด นะครับ เดี๋ยวพามาดูนะครับ แต่ละสี นะครับ แล้วก็จะพาไปดูสเปคของตัวใหญ่ อันนี้ก็สเปคเดียวกันนะครับ เป็นสีเขียวนะครับ แกะลายนะครับ เรียบร้อยนะครับ บันไดเหมือนกันสเปคเดียวกันนะครับ กว้าง เมตรเก้าสิบยาวสี่เมตรสามสิบนะครับ ขึ้นเก้า เก้า เอ่อ ขึ้นเจ็ดศูนย์นะครับ สีฟ้าก็สวย สีเขียวก็สวยนะครับ เอาแต่แบบว่าสีจุดฉาดจุดฉาดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสีฟ้า ส่วนตัวนี้ สองตัวนี้ติดจองเรียบร้อยนะครับ อันนี้ของโครงการนาแปลงใหญ่นะครับ เตรียมรอส่งนะครับ <coughs> ส่วนตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นสีแดงนะครับ ถามว่ารถเกี่ยวไม่ใช่แค่คูโบต้าขึ้นได้ไหม ยันมาก็ขึ้นได้นะครับ ยันมาอิสกิขึ้นได้นะครับ ก็ขึ้นไม่ได้แต่พวกรถไทยประดิษฐ์พวกไทยเสงยนต์นะครับ พวกเกษตรพัฒนาขึ้นไม่ได้นะครับ พวกนี้นะ ก็อันนี้ก็จะเป็นเมตรเก้าสิบเหมือนกันนะครับ ขึ้นสำหรับ ดี ซี เจ็ดสิบ เหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นสีเขียวครับ สเปคเดียวกันนะครับ ราคา สี่หมื่นสี่พัน อ่ะ เดี๋ยวไปดูตัว สองเมตร ยาวสี่ อ่า สองเมตร อ่ะ เอาตัวนี้ก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอีกสเปคหนึ่งนะครับ แต่ตัวนี้ติดจองแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นความกว้างสองเมตรนะครับ กว้างสองเมตรนะครับ สำหรับขึ้น ดี ซี เก้าสิบสาม ได้นะครับ ความยาวของเหล็กนะครับ ตัวนี้ก็จะเดิมเสริมเสริมคอมานะครับ ความหนาของเหล็กก็จะเป็นเหล็กรางสี่นะครับ เหล็กสี่นิ้วนะครับ เป็นเหล็กรางนะครับ เหมือนกันนะครับ เสริมคอดามล็อก คอไว้เรียบร้อยนะครับ ความยาวนะครับ นะครับ จะอยู่ที่สี่เมตรห้าสิบนะครับ จะอยู่ที่สี่เมตรห้าสิบนะครับ ปูเหล็กลายนะครับ เต็มพื้นนะครับ เต็มพื้นนะครับ มีซุ้มล้อให้พร้อมนะครับ สเปคนี้นะครับก็จะอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพัน นะครับ สี่หมื่นห้าพัน นะครับ ตอนนี้เรายังเหลือเป็นสีแดงนะครับ เป็นสีแดงขึ้น ดี ซี เก้าสาม อ่ะอ่า stop ไว้ก่อนเดี๋ยวพาไปไปชมตัวสี อ่ะนะครับ ก็มาถึงตัวใหญ่นะครับ ตัวนี้เราโชว์ไว้ที่หน้าร้านนะครับ ตัวนี้เขาเรียกว่าเป็นตัวใหญ่นะครับสำหรับขึ้น ดี ซี เก้าสาม นะครับ ก็จะเหลือเป็นตัวนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพัน นะครับ ตัวนี้เราจัดส่งนะครับให้ สองร้อย กิโลเมตรแรกเหมือนกันนะครับ สเปคก็ นะครับ ความยาวเอ่อความกว้าง สอง เมตรนะครับ ยาวก็ สี่เมตรห้าสิบนะครับ เหล็กราง สี่ ทั้งหมดนะครับ ห้า เส้นนะครับ พร้อมบันไดนะครับ พร้อมบันไดนะครับ บันไดคู่นะครับ แบบเราวางปุ๊บก็ขึ้นได้เลยนะครับ ไม่ต้องไม่ต้องมาเสียบขาที่หลังนะครับ ตัวนี้นะครับรถเกี่ยวเอ่อเอ่อรถเทรลเลอร์เรานะครับ ไม่ใช่ว่าสามารถขึ้นได้แค่รถเกี่ยวอย่างเดียวนะครับ เราจะไปขึ้นนะครับ รถยนต์นะครับ ไปขึ้นเอ่อพวกรถไถรถแทรกเตอร์นะครับ พวกนี้ก็ขึ้นได้นะครับ หรือว่าจะไปขึ้นรถแมคโครนะครับ ตัวนี้ก็ขึ้นได้เหมือนกันนะครับ แล้วแต่ว่าเราจะเลือกเป็นสเปคตัวไหนไปนะครับ ไปไว้ใช้นะครับ ราคาก็ต่างกันแค่พันเดียวนะครับ ต่างกันแค่พันเดียวนะครับ ระยะขนส่งเราก็วิ่งไปส่งให้ฟรีเหมือนเดิมนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ก็สามารถโทรติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่ง นะครับ หรืออีกหนึ่งเบอร์โทรที่ ศูนย์ หก สาม สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด นะครับ ร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับของเราตั้งอยู่ที่อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดปุ่มติดตามด้วยนะครับ เรามาทำคลิปสำหรับตัวเทรลเลอร์ลากรถเกี่ยวนะครับเทรลเลอร์ขึ้นรถเกี่ยว หรือไว้ติดกับรถไถนะครับ หรือไว้ลากรถไถรถแมคโครนะครับอย่างนี้ได้นะครับ ขอบพระคุณในการติดตามและรับชมเป็นอย่างสูงครับ